กระหึ่มวงการมอเตอร์สปอร์ตนักแข่งที่ดังสุดรวยสุดเก๋าสุดปรากฏตัวที่เมืองไทย ล่าสุดครับทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นได้เซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์คิมิไรโคเนนนักแข่งรถสูตร 1 F1 วัย 35 ชาวฟินแลนด์คิมี่คือนักแข่งของทีม Ferrari เคยได้ค่าเหนื่อยถึงปีละ 2,000 ล้านบาทซึ่งทำให้เขาเป็นนักกีฬาที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกเป็นนักแข่ง F1 ที่ดังที่สุดในโลกและเคยเป็นแชมป์โลกในปี 2007 ด้วยหน้าตาและการขับที่เยือกเย็นทำให้เขาได้รับฉายาว่ามนุษย์น้ำแข็ง The Iceman ที่สำคัญเขาดังมากว่าไม่ค่อยถูกกับสื่อมีนักข่าวเคยถามเขาว่าเฮ้ยไอช่วงพิธีการสำคัญตอนมอบแชมป์คุณไปไหนคิมมี่ตอบตรงๆว่าอยู่ในส้วมอีกหนึ่งคำคมที่มีคนถามว่าทำไมคุณไม่สร้างภาพไม่ยิ้มหน่อยเหรอคิมมี่บอกว่าหน้าที่ผมคือแข่งรถไม่ใช่แข่งยิ้มเคลียร์ไหมโอเคครับพี่สัปดาห์หน้าผมจะรวบรวมความกล้าแข่งรถกับเขาและจะถามเขาแบบตรงๆว่าเป็นอะไรกับสื่อนักหนาเนี่ยช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์ จัดไป.